สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้มีข่าวดีมาบอกนะครับผมสำหรับพนักงานบริษัทนะครับ 13 ล้านคนนะครับผมได้สิทธิ์ลดหย่อนนะครับ เงินประกันสังคมนายจ้างนะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับ ลดหย่อนให้ 3 เดือนนะครับผม ลดหย่อนอย่างนี้ก็แสดงว่าเราจะจ่ายประกันสังคมน้อยลงนะครับ แต่การรักษาและการคุ้มครองก็ยังเท่าเดิมนะครับผมวันนี้นะครับล่าสุดนะครับผมมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับผมสำหรับผู้ประกันตนนะครับจะมีการลดให้ 3 เดือนนะครับ เนื่องจากการลดผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับผมสส.รัชดานะครับผมรองโฆษกประจำสำนักงานนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็บอกว่าครม.นะครับเห็นชอบร่างประกาศกระทรวงแรงงานนะครับ เรื่องกำหนดเกณฑ์และวิธีการนะครับ ในการลดหย่อนเงินส่งสมทบนายจ้างนะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับ ในการลดหย่อนนะครับ การส่งเงินสมทบนะครับ ในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการลดภาระให้แก่ผู้ประกันตนนะครับจำนวน 12.79 ล้านคนนะครับผม แล้วก็นายจ้างอีก 4.87 แสนล้านรายนะครับ ซึ่งนะครับคาดว่าจะเป็นเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นประมาณ 2.4 หมื่นล้านบาทนะครับผม โดยนะครับผมผู้ประกันตนนะครับจะส่งเงินสมทบมาตรา 39 จะส่งเงินสมทบในอัตราเดือนละ 96 บาทนะครับ จากที่ต้องจ่ายเดือนละ 432 บาทนะครับ ก็จะเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน 2563 ครับผม ส่วนนะครับผมมาตราผู้ประกันตนมาตรา 33 นะครับ ก็จะเหลือจ่ายร้อยละ 2 ของค่าจ้างนะครับผมก็จ่ายแค่ร้อยละ 2 ครับ นี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับที่มีการจ่ายเงินสมทบ ลดหย่อนให้อีก 3 เดือนนะครับสำหรับใครที่เป็นพนักงานออฟฟิศก็ดีใจนะครับ ก็จะได้สามารถนำเงินส่วนต่างก็ไปใช้จ่ายในครัวเรือน หรือใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้มากขึ้นนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ